สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวประภาสินีวิตนุชวันนี้จะมานำเสนอประโยชน์ โทษ และวิธีการดูแลรักษาจอบดินค่ะ ของรายวิชาจักรกลเกษตรและการจัดการน้ำค่ะ
ขุดดินเป็นอุปกรณ์การเกษตรสำหรับขุดดิน มีลักษณะเป็นแผ่นแบน หน้าจอบโค้งแหลมคม และมีน้ำหนักมากกว่าจอบถางค่ะ ค่ะคือวิธีการใช้จอบขุดดินในการขุดดินพื้นที่แข็งๆค่ะ เพื่อทำการเกษตรหรือว่าจะสับดินในการปลูกแปลงผักก็ได้ค่ะ
ส่วนโทษของจอบขุดดินนะคะ ก็คือถ้าเราจับไม่ระมัดระวัง หรือว่าเราไม่มั่นคงพอในการขุดดินนะคะ อาจจะทำให้ไปถูกคนอื่น หรือว่าทำข้าวของเสียหายก็ได้ค่ะ
นี่นะคะ เมื่อเราใช้จอบเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาดูวิธีการบำรุงดูแลรักษานะคะ ก็คือนำมาล้างด้วยน้ำสะอาดนะคะ หลังที่จากใช้งานเสร็จนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็นำผ้ามาเช็ดให้แห้งค่ะ เมื่อเช็ดทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำเข้าไปจัดเก็บในที่ร่มค่ะ
นี่นะคะก็คือประโยชน์โทษและการดูแลรักษาของจอบขุดดินนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ